ปราสาทปรากเป็นอีกหนึ่งจุด checkpoint ที่สำคัญของปรากตั้งอยู่บนเนินเขามองเห็นวิวแม่น้ำวอลตาวาแล้วก็เขตเมืองเก่า ตามประวัติแล้วปราสาทปรากถือเป็นกลุ่มปราสาทโบราณที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะ ด้านในประกอบไปด้วยตัววังโบสถ์สวนแล้วก็ลานกว้าง ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ตารางเมตร เรียกได้ว่าเดินเที่ยวทั้งวันก็ไม่รู้ว่าจะครบไหม ปัจจุบันปราสาทปรากนอกจากจะเป็นที่ท่องเที่ยวแล้ว ยังเป็นสถานที่พำนักของประธานาธิบดีของสาธารณรัฐเช็กอีกด้วยค่ะ
ทางเข้าข้างใต้ดิ
เขาเห็นแล้ว
ไม่ไม่ใช่ท่านเขากับแบทแมนอะสองอย่างซึ่งแบทแมนก็เป็น
ท่านเขาเหมือนกัน
จอบ
แล้วก็อยากจะแนะนำค่ะ นี่คือกรงเหล็กสีทองค่ะ ทางนี้ค่ะ
นี่เห็นนะหรือ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงอะคะ
มีแค่จุดนี้จุดเดียวด้วยที่เป็นสีทอง
และเพราะว่าวันนี้เราเข้าเขตปราสาทช้าไปหน่อยค่ะ เลยทำให้พิพิธภัณฑ์ต่างๆ รวมไปถึงโบสถ์ในเขตพระราชวังปรากปิดหมดแล้ว เหลืออยู่แค่ที่เดียวค่ะ ซึ่งก็คือหอคอยของมหาวิหารวีตัส ในเมื่อเหลืออยู่ที่เดียวเราก็ไม่รอช้าค่ะ พาทุกคนขึ้นไปดูวิวสวยๆของปรากจากด้านบนกันค่ะ
อยู่ๆก็ฟลุกค่ะทุกคนเดินเข้ามาแล้วก็เจอที่ที่ที่จะเอาให้เราอะขึ้นบนหอคอยได้จ่ายคนละร้อยห้าสิบเช็คกันนะคะ ไปขึ้นไปกันเลยดีกว่าเฮ้ย
อยากดูวิวเงี้ยต้องอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่มันต้องอย่างนี้เลย
ไปไปไป
บันไดจะแบบเป็นบันไดหินที่แคบๆนิดนึงก็เดินระวังนะคะ
ตรงนู้นนะนี่คือสะพานชาร์ลส์ที่เราเดินผ่านมากัน
อ๋อ
ใช่ว่าคุ้มเหนื่อยเนาะ
โคตรเหนื่อยเลยแต่คุ้มจริงนั่นก็คือสะพานชาร์ลส์ที่เราเดินเข้ามาใช่ป่ะคะ
ใช่นี่แหละสะพานชาร์ลส์
โอ้ยเราเราเราก็เดินมาไกลมากเลยนะ
ฉันมาไกลเหลือเกิน
โอ้ยนี่คือปรากเทคนิคอีกอย่างหนึ่งของการขึ้นหอคอยนะคะ ก็คือพกเป๊ปซี่มาทุกคน เวลาไล่มากินเป๊ปซี่บนหอคอยมันจะเป็นเป๊ปซี่ที่อร่อยที่สุดในโลก พูดได้อย่างนี้เลย